ขอต้อนรับเข้าสู่ Weapon Spotlight วันนี้เรามาพบกับ QQ9 Flood ปืนใหม่ในจักรวาล CODM ที่มี status สุดโหดเหมือนโกรธป้าข้างบ้าน ของรางวัลสูงสุดจาก Battle Pass Radioactive Agent QQ9 Flood เป็นปืนในตระกูล SMG ที่มี damage แรง น้ำหนักเบา ที่เหมาะกับการยิงระยะใกล้ เราสามารถบุกทะลวงได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังเป็นปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่เร็ว และความแม่นยำที่สูงทำให้ปืนใหม่กระบอกนี้โกงมากแน่นอน QQ9 Flood มาพร้อมสกิลที่พิเศษ 2 สกิล 1. เมื่อทำการ double kill จะเพิ่มกระสุนให้จำนวนหนึ่งในทันที 2. เอฟเฟกต์ประกาศสุดเท่เมื่อคุณสังหารศัตรูในสนามรบ ช่วยเสริมความเท่และความโดดเด่นให้คุณในสนามรบ สำหรับไอเทมแต่งปืนที่แนะนำได้แก่ 1. กล้อง Red Dot Sight SMG ช่วยเพิ่มความแม่นยำ 2. Quick Draw SMG เพื่อเพิ่มความเร็วในการเล็ง 3. Foregrip SMG ลดแรงถีบปืนขณะยิง 4. FMJ SMG เพิ่มอัตราการเจาะเกราะ สำหรับ perk แนะนำได้แก่ 1. Agile เพิ่มความเร็วในการเตรียมอุปกรณ์และการเล็งหลังจากวิ่ง 85% 2. Vulture กระสุนที่เก็บจากศพจะเท่ากับความจุของอาวุธที่ใช้ 3. Dead Silence ลดเสียงในการเคลื่อนที่ พับกบพบกับ QQ9 Flood ปืนใหม่สุดเทพ ที่ป้าข้างบ้านจะไม่กล้าแหยมกับคุณ ของรางวัลสูงสุดจาก Battle Pass Radio Active Agent